ไม่ใช่ขาย
ครับนี่ก็เป็นเทคที่3นะครับ
ของแก่ก็ดีตัดกินได้
นี่ฮะ ก็วันนี้เป็นวันที่ พี่โป๊ะโล่งอกโล่งใจนะครับ ตราบใดที่ยังอยู่บนต้นก็ยังไม่สบายใจนัก
บอกว่าโล่งๆเออตัดเที่ยวนี้ไม่ได้ตังค์จะโล่งเปล่า
ยังไงก็ยังดีกว่าอยู่บนต้นแล้วครับ
ตัดแล้วเขาแบบไปแล้วไม่มาเลยมันยังไม่โล่งหรอก
แต่ข้างบนนี่ปีที่แล้วก็โดนไปต้องหลายล้าน แล้วเสร็จเรียบร้อยก็เจ้าที่ว่าขายพวกกลุ่มบุรีรัมย์ที่ขายแพงๆขายแพง เพื่ออะไร ตลาด
พี่โป๊ะนี่เหลืออยู่ประมาณสักเท่าไหร่ได้เนี่ยรอบเนี่ย
ที่เหลือที่ไหนเราไม่มีแล้วตัดหมดแล้ว
ไม่ใช่เหลือเนี่ยตัดรอบเนี้ย เหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่ ไอ้ได้ไม่ใช่เหลือได้ประมาณเท่าไหร่รอบนี้
ก็ไม่รู้เดี๋ยวบ่ายๆช่างก็รู้แล้วว่าปีที่แล้วมันได้20แต่ปีนี้มันจะฝาดสักเท่าไหร่ยังไม่รู้เดี๋ยว
ไม่คุยเลยนะ
ฮะ
ไม่คุยเลยนะปีที่แล้วเท่าไหร่ปีนี้ต้องมากกว่าปีที่แล้วใช่ไหม
ก็ไม่รู้จะมากไม่มากมันต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงจ้ะ
อีกสักนิดนึงใช่ไหม
อีกสักนิดเดียว
มา ประมาณการก็ได้ <laughs> นี่ครับก็เนื้อนี้นะฮะหนามนี้นะครับ
ผมดูในกลุ่ม เห็น เมื่อคืนดูว่ายังไง
ของกลุ่มอาจารย์เนี่ยเหรอ ของกลุ่มอาจารย์คนนั้นน่ะเขามีสวนใหญ่เหมือนกันนะชื่ออะไรนะ
ผู้ใหญ่บ้านเลย
ดูกันใกล้ๆนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านแหม
หนามนี้เลยนะครับ
จะรู้ได้ยังไงยังไม่หมดส่วนดี
ก็เนื้อ80นะครับ80ขึ้นนะฮะ หนามเขียวหนามละเอียด ของพี่โป๊ะนะครับ อยู่ห้วยไทร